สวัสดีครับ สวัสดีนะครับแฟนเพจและ เอฟ ซี Facebook รวมถึง YouTube ในช่อง YouTube Channel ของเราทุกๆท่านเลย วันนี้นะครับ พวกเรานะทีมงาน อีซูซุเมโทรโซเชียล เรามาอยู่ที่ไหน เรามาทำอะไร แน่นอนครับ วันนี้เป็นวันดี เราได้มาทำการส่งมอบรถกัน เนาะที่นี่คือที่ไหนเดี๋ยวเรามา confirm กับลูกค้ากันนะครับแล้วโดยเฉพาะนะครับ เรามีข้อมูลดีๆที่อยากให้ลูกค้าเป็นผู้ ให้ข้อมูลเองด้วยว่าลูกค้าเนี่ยเจอเราได้ยังไงนะครับ และประทับใจอะไรในเราบ้างนะ เดี๋ยวเชิญพี่บอลมาด้วยดีกว่า เดี๋ยวเรามา พูดคุยกันว่าวันนี้เรามาส่งรถรุ่นไหนกันครับ มาดูรุ่นนี้กันเลยครับ
ครับสวัสดีครับ ก็รุ่นนี้นะครับ อ่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่น Space Cat หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ สีหายากก็คือสีดำ
ใช่
นะครับเปิ้ลสีขาวนี่ราคาเท่าไหร่
สีขาวเนี่ยราคาอยู่ที่
หกเก้าสาม
หกแสนเก้าหมื่นสามพันบาท
ครับส่วนสีดำเนี่ยเพิ่ม เจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็คือสีบรอนซ์เงินกับสีดำเนี่ยจะเพิ่มนะครับ
ครับ
แต่สีขาวไม่ต้องเพิ่มตังค์
ใช่
ตัวนี้มีพิเศษอะไรกับจากตัวเริ่มต้นบ้างครับ
โอ้ความพิเศษนะครับหนึ่งครับเป็นแม็กที่เป็นดีไซน์เฉพาะของเขา
ครับ
และต่อมาเลยที่เห็นได้ภายนอกตัวรถเนี่ย ไฟหน้า
ใช่ใช่
ไฟหน้าที่จะมีความเป็นเอกลักษณ์ของอีซูซุครับเป็นไฟหน้า
ไฟแอล
แอลอี
อีดี
ดี เนาะ
ครับ
และมี
นี่
ไฟโปรเจคเตอร์
ใช่
ของตัวมันด้วยในตัว มีไฟตัดหมอกเข้ามาอีก
ครับ
เนาะที่มีความพิเศษมากกว่าตัว S นะครับ
แล้วก็กระจังหน้าของ แอล ดี เอ เนี่ยก็จะเป็นแบบสีแบบออกหรูหราหน่อย two-tone หรูหราหน่อย
two-tone ใช่
เป็นอ่าคล้ายๆเป็นโครเมียมนะครับ เป็นโครเมียมเงาเงานะครับ เพื่อ ตัดกับสีเงินเงินแล้วก็เทาๆนะครับ ก็ดูแล้ว balance เท่ากันหมด
ใช่มันจะได้ให้ความสปอร์ตความดุดันมากขึ้นเนาะพี่บอลอ่ะตอนนี้เรามาดูต่อครับสำหรับตัว
สองตัว
แอล ดี เอ นะครับที่มีความแตกต่างกับตัว S นี่เลย คือมีไฟเลี้ยวด้านข้าง ให้มาในตัว อ่าตัว S ไม่มีนะ ตัว S ไม่มีนะนะครับล้อแม็กที่เราบอก
สิบหก
ใช่ขอบสิบหกครับพี่บอล ต่อมาเลยครับ ดูนะครับดูความพิเศษ ดูความพิเศษอยากให้ดูตรงนี้ ดูฟิล์มรถครับเรามองไม่เห็นจากข้างนอกเลย เห็นไหม
ต้องเป็นฟิล์มพาโนมิก
เป็นฟิล์มที่มีคุณภาพที่เราให้จัดสรรให้กับลูกค้า
ครับ
นะครับ อันนี้เป็นเกรดนาโนเซรามิกนะครับ เห็นไหมครับ เรามองไม่เห็นข้างในรถเลย แต่เวลานั่งอยู่ข้างในเนี่ยออกมาสว่างและไม่ร้อนด้วย
ระหว่าง
นี่ครับภายในรถครับ เขาจะมีปุ่ม multifunction ของเขาภายในตัวใช่ไหมพี่บอล
ใช่ครับ
มีหน้าจอ
นิ้ว
อ่า หน้าจอ ดี วี ดี ขนาดเจ็ดนิ้ว
ก็คือเวลาเวลาลูกค้าเข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ย ก็จะแสดงผลผ่านหน้าจอได้เลย
ถูกต้องครับ ไม่ว่าจะเป็นการต่อเชื่อมต่อบลูทูธหรือ อ่า Apple CarPlay ใช่ไหมพี่บอล
ใช่คือ Apple CarPlay ครับ ก็สามารถเชื่อมต่ออัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องเสียบสายได้เลยนะ รุ่นนี้พอต่อต่อบลูทูธแล้วเนี่ยปุ๊บถ้าใช้ iPhone สำหรับลูกค้าที่ใช้ iPhone เนี่ยก็สามารถแสดงผลผ่านหน้าจอโดยที่ไม่ต้องเสียบสายเหมือนรุ่นเก่าๆได้เลยครับ
ครับผม และที่สำคัญครับในรุ่นนี้เราสามารถปรับระดับความสูงต่ำของไฟหน้าได้ด้วย นี่ความพิเศษเลยนะครับ การปรับระดับสูงต่ำของไฟหน้า ประตู open ขับต้องบอกก่อนว่ามีความกว้างมาก ใช่เปิดสูงมากสุดได้ถึง สี่สิบห้า องศา เออ
ส่วนข้างหลังเนี่ยอย่างที่บอกไว้ก็คือตัว แอล ดี เอ เนี่ยนะครับไฟท้ายนะครับ ก็ถ้าเป็นตอนกลางคืนเนี่ย ชัดเจนมากนะครับ
มันให้ความสว่างที่ชัดเจนครับ
ใช่เป็น แอล อี ดี นะครับ แอล อี ดี นะครับ ก็ชัดเจนเวลาเบรกปุ๊บเนี่ยไฟก็จะขึ้นชัดเจนมากๆเลยนะครับ ส่วนถัดมาเนี่ยก็จะเป็น กล้องหลังเนี่ยอย่างที่บอกว่าเป็น built-in มาแล้ว built built-in มาแล้วแต่ตัวเนี้ยเป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ ก็ให้มุมมองให้ความสวยงามนะครับหรูหรานะครับนะฮะส่วนนี้กันชน กันชนท้ายก็ built-in เหมือนกันมาจาก อ่าโรงงานเลยเนี่ยให้น้องเฟิร์นนั่งดูนี่แข็งแรง
แข็งแรงมากเลยนะนี่โยกจนรถขย่มเลยนะ
ทนทาน ทนทานนะครับ
อ่าทนทานนะครับ
นี่นี่เอกลักษณ์ของเมโทรเลยนะครับ นี่ถ้าซื้อรถกับเรา นี่ครับเมโทรเมโทร
สัญลักษณ์ต้องบอกว่าเป็นโครเมียมเลยนะ
ใช่เป็นเป็นเป็นก็คือแต่ว่าลูกค้าที่ออกรถกับทางอีซูซุเมโทรไปแล้วเนี่ย ถ้าสมมติว่าอ่าเจอเพื่อนร่วมทางที่เป็นเมโทรก็
ใช่ครับทักทายกันได้แล้วก่อนอื่นต้องขออนุญาตแนะนำก่อนนะครับ
ทักทายกันได้
นี่คือพี่รุ่งนะคะเอ้ยพี่อุ้ย <laughs> พี่รุ่งครับต้องขออภัยด้วย อันนี้พี่อุ้ยกับพี่รุ่งต้องบอกก่อนว่าเฟิร์นเนี่ยเจอคนแรกเลยต้องเจอพี่รุ่ง
ใช่ค่ะ
พี่รุ่งเนี่ยทักเข้ามาในแฟนเพจถูกต้องไหมครับพี่เนาะแล้วหลังจากนั้นมาเราก็ได้ประสานงานกับพี่อุ้ยมาตลอด ต้องบอกก่อนว่า ต้องถามพี่อุ้ยก่อนเลยว่าพี่อุ้ยเนี่ยเป็นยังไงบ้างเจอผมในครั้งแรก
เจอก็คือสอบถามก็คือ คือสอบถามทุกอย่างค่ะ เกี่ยวกับรถ เกี่ยวกับรถเลย แล้วก็เราก็มีคำถามมากมายที่ต้องถาม เพราะว่าหนึ่งเราเพิ่งออกรถเป็นครั้งแรก
อืม
เราก็ต้องได้รับความมั่นใจ แต่ก็คือทาง
อ่า
ทางเซลล์ก็คือแนะนำดีมากค่ะ
ครับ
ก็คือบอกบอกทุกอย่าง
อ่าฮะ
ค่ะ โดยที่ว่า คือให้เรารู้ทุกอย่างเพื่อที่เราต้องการตัวที่แบบเราอยากได้ที่ดีที่สุดอะค่ะ
โอ้โหขอบคุณมากเลยครับพี่อุ้ยอีกอย่างหนึ่งก่อนที่เราจะแนะนำอย่างอื่นต่อต้องบอกว่าที่นี่คือที่ไหนพี่อุ้ยที่ผมอยู่เนี่ยผมมาส่งที่พี่อุ้ยที่ไหนเนี่ย
ใช่ อันนี้ชลบุรีค่ะ
อำเภออะไรเอ่ย
อำเภอศรีราชาค่ะ
ต้องบอกว่าเรามาส่งถึงที่ถึงบ้าน
ใช่ใช่ค่ะ ส่งถึงที่เลยค่ะ
นี่คือบ้านที่พี่อุ้ยอยู่ต้องบอกก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ
เรามาส่งถึงบ้านที่พี่อุ้ยอยู่เลยนะที่นี่นะครับจังหวัดชลบุรีอำเภอศรีราชาตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
พี่เขาเป็น เอฟ ซี นะครับหรือแฟนคลับที่อยู่ที่นี่เท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ
ซึ่งไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ที่ไหนอยู่จังหวัดอะไรเรายินดีไปส่งในทุกๆที่ทั่วประเทศไทยนะครับอ่ะพี่อุ้ยจะถามต่อคราวนี้ตอนที่พี่อุ้ยมาหาเราเนี่ยก่อนหน้านี้ต้องบอกก่อนว่าพี่อุ้ยอ่ะตามหารถ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เนาะไม่มีรถเลยพี่อุ้ยบอกพี่อุ้ยรอรถนานมาก
ไม่ ไม่มีค่ะ ก็คือถามถามถามศูนย์ไหนก็แล้วแต่หรือว่าในพื้นที่ต่างๆก็คือบอกต้องรออย่างเดียวค่ะ
อืมแล้วมาเจอผมเป็นยังไงบ้าง
ก็คือ แบบทันใจมากค่ะ
เนาะได้รถภายใน
ภายในหนึ่งอาทิตย์ค่ะ
ถูกต้องภายในหนึ่งอาทิตย์นะครับ
ค่ะ
ต้องบอกพี่อุ้ยว่าเราโชคดีมากที่ได้เจอกันและของแถมดีกว่าไหม
ดีค่ะ
ดีกว่าด้วย
ใช่ค่ะ
เนาะไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นและอื่นๆพี่อุ้ยบอกว่า
ใช่
พี่อุ้ยก็ดูมาหมดแล้วใช่ไหมฮะ <laughs> ยังไงขอบคุณมากครับสำหรับการ confirm จากพี่อุ้ยนะครับก็ยังไงก็ตามแต่นะครับต้องขอขอบคุณพี่อุ้ยที่ให้ผมได้บริการแล้วก็พี่ลุงด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมกับพี่บอลนะครับสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องขออนุญาตส่งมอบรถลูกค้าต่อนะครับแล้วก็ถ้าแฟนเพจและ
ดูมาหมดแล้วค่ะ ค่ะ ค่ะ
แฟนช่อง YouTube Channel ของเรานะครับสนใจก็กดติดตามกดทักเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้
คลิปหน้าติดตามพวกเราต่อนะครับ
ได้ครับว่าเราจะไปส่งรถที่ไหนกัน
อย่าลืมเลย อย่าลืมเลยกด subscribe ไว้ติดตามช่องทางการติดต่อแล้วก็ติดตามกิจกรรมของพวกเรา
ใช่ครับ
ส่งมอบรถ ด้วยนะครับ ก็วันนี้
และและรวมถึงเดี๋ยวเราก็จะมีความรู้เก็บความรู้ต่างๆเนาะที่
ใช่
จะลงในช่อง YouTube Channel ของเรา
ครับแล้วก็ฝากอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เดี๋ยวเราจะมารีวิวรถรุ่นทุกรุ่นนะครับ จะคอยเก็บภาพทุกรุ่นให้ลูกค้ามาดูนะครับ ก็ศึกษาดู
ครับ
ว่าเหมาะกับรุ่นไหนมากกว่านะครับ
ครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูภาพความประทับใจ
ครับ
ภายหลังคลิปท้ายคลิปของเรานะครับสำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนแล้ว
ครับ ได้ ครับ
แฟนเพจของเราทั้งสองคนนะครับสวัสดีครับ